ร้อยเอ็ด จะไปอยู่หยังก็ลูก
สวัสดีจ้าครูน้อย
ไปอยู่หยังก็ลูกกูหน่อย
หนึ่งศูนย์หนึ่งจ้ามื้อนี้มาหาเพื่อนแต่สมัยเรียนมัธยมจ้ะ
ไปอยู่
ห้องสามจ้ะสตรีศึกษาห้องสามวิทย์คณิตเนาะเรียน
เออ
จักปีแล้วบ่ได้พ้อกันอ๋อก็พ้อกันอยู่เนาะ
จ้ะลืมละ มันก็พอเรื่อยๆ
เออพ้อกันเรื่อยๆอยู่แต่ว่าสี่สิบกว่าปีพุ่นได้จะมาพ้อกันเนาะเฮาก็จะมาพ้อกันแล้ว
มันไปหา
ห้าสิบห้าสิบแล้วเนาะยังมาพ้อกันอืออันนี้เพิ่นสบายแล้วเกษียณแล้ว
มันหาสิบนี่
ลาออกแล้วแม่นบ่
ใช่ลาออกแล้ว
เออเป็นคนอิสระแล้วไม่ต้องมี บ่ต้องมีอ่าเจ้านายและลูกน้องเป็นนายของตัวเองเดี๋ยวแต่เฮาสิเหลืออยู่หกปี ฮู้บ่ เฮาโทรไปหาไอ้ลุงว่าลุง อันเฮาผ่านมาทางเมืองสรวงเฮาสิแวะไปหาไอ้ตุกชื่อว่าบ้านหยังเพิ่นว่าบ้านดงบักไฟ คราวหนึ่งโทรมาบอกว่าบ้านหวานไฟว่าเอาให้แน่เด้อเลยว่าจั่งซี้บัดนี้เฮาก็โทรไปฮอดหั้นเพิ่นว่าเจอบ้านตุกหรือยังเฮาก็เลยว่านี่แม่นบ่นี่สิมีฟาร์มเห็ดฟาร์มหยังเพิ่นว่าแม่นแม่นเพิ่นว่าโตเอิ้นเลยก็เลยเอิ้นก็เห็นแต่ลูกชายออกมา
อือฮึ อืมปกติ
ก็เลยเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปนอนไส
ก็นอนนี่เหรอ
บ่อยู่สวนไปอยู่คั่น
อยู่สวนตอนนี้ลูกชาย
มาเออ
ลูกชายมาก
เป็นบ้านเก่า
ใช่ใช่
อุ้ยบ้านเก่าหายากแน่สมัยคิดก่อน อันนี้แทงน้ำเฮาก็
คุณ
เบิ่ง
เลยว่า
อืม
ไม่ก็จนเบิ่งอย่างมันเบิดอย่างล่ะ
เออซ้ำของเฮาเลย
ไม่มันเบิดอย่างเหรอเด้อันนี้คือ
เออ เฮ็ดตั้งแต่แต่สมัยเฮาอยู่มหกคือกันบ้านเฮา
ทาสีใหม่
ทาสีเขาใส่เรื่อยๆเพราะว่า
อืม
บ้าน
มันต้อง เขาเอิ้นว่าหยังมันต้องอันนี้ใหม่ไว้ไหม
เออให้
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรางัดมานี่
ความ มันก็สิ
มันก็ใส่บ่ได้เลย
แม่นเอาไปบ่ได้มั่ง
เพราะว่าไม้มันเบิดยางแล้วเบิด
เออ หมดความเหนียวแล้วคันแม่นข้าวใส่ก็บ่เหนียว
เวลาอะไร ใช่ใช่ แต่ว่าไอ้ที่ปูพื้นนี่โอเคอยู่
อืม
เพราะว่ามันบ่ได้โดน
มันบ่โดนแดด
แดดโดนฝน
เออของเฮาก็คันแม่นม้างก็เอาบ่ได้เพราะว่ามันอ่อนไปหมดแล้ว
มั่งก็คือผนังบ่ได้ก็สิได้แต่พวกหมู่นี้
แม่น บ้านหลังนั้นตั้งแต่ไสล่ะเฮาก็หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบบ่แม่นสิร้อยปีแล้วบ่
ไปบ้าน
ไม้บ้านเฮาหั้นนะ
แต่ของแสดงว่าของเฮานี่อายุน้อยกว่าอยู่
บ่
ของเฮาจะอ่า
ของเฮานั่นม้างหลังเก่ามาเฮ็ดหลังใหม่เฮาก็ส่ำนี้แล้วนะเฮาเกิดมาเฮาก็เห็นแล้วจั่งซี้นะ
อ่าอันนี้
แล้วก็มาเฮ็ดอีกอืม
จำความได้อยู่บ้านหลังนี้เลย
อืม โอ้เราข้าวก็ใหญ่เนาะปีนี้ข้าวงามบ่ปีนี้ทางเฮา
ปีนี้มันมันค่อนข้างจะแล้ง
บ่ขนาดแล้งยัง
บ่ค่อยมีน้ำเลย
บ้านเฮาบ่ทันมีน้ำเลย
เพื่อนก็
แห้ง
บ่ค่อยได้
อ๋อก็คือกันนั่นล่ะ
กินดอกเพราะว่า
บัดนี้รถไถไปขับให้ ลูกชายไปจ้างเขา
บ่มีไผขับเลยจ้างอย่างเดียวเลย
คุณสวนบักนาวเพิ่น
อืม
เอ้าคุณ
อืม
คุณสวนบักนาว
บักนาวตะกี้ตะกี้ปลูกทางนี้นำบัดนี้
อืม
อืม
เอาออกเพราะว่า
คุณเถาะ
ล่มถิ่ม
แม่นบ่หั่นคุณบ่แดนพุ่นบ่ออกไปฮอดพุ่นเอา
ยังมันจั่งเทื่อ
อันเมื่อบ้าน
อยู่เรือนซ้ำหน่วยบักบักส้มเนาะซ้ำส้มเกลี้ยง
เมื่อบ้านเฮาไปขายของเฮาไปหยังก็ไปขอขี้ควายเขามาใส่เผลอๆเขาขี้ควายอยู่โรงเรียนมาใส่ กว้างมากเลยนะคะ
เฮ้ยเขาอยากเป็นแม่ค้าอยู่เดะเนาะ
อืม
ใช่บ่เขาอยากเป็นแม่ค้าอยู่เดะมาสอนเขาเลยเด้อ
ฮะ เออ เออสอนเฮา อันนี้เฮายูทูบเฮาเฮ็ดสองช่อง
เออบรรยากาศดีเด้
จะแม่นดกคักเนาะ
เฮากันเลิกเรียนมามาเขาคันเฮาบ่ได้ไปขายของเฮาก็อยู่บ่ได้แหมไปขายขายได้บ่ได้ก็สร้างขอให้ได้เว้า
เออ ไปเดี๋ยว
อืม ไปข้าวเดียวกับคำไหม
เออ
เข้าบ้านก็สามสี่ทุ่มล่ะเก็บของให้เด็กกับทุ่มสองทุ่มเข้าบ้านละอืม บ้านเห็นบ้านเพื่อนแล้วบัดนี้เฮาก็สิไปบ้าน ไปอันนั้นเนาะฟาร์มเพิ่น เพิ่น เออร์ลี่แล้วเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดฟาร์ม อิหยังก็โรงเห็ดโรงหยังไรนาสวนผสมนี่แหละจ้ะไปเบิ่งของเพิ่นเลยจ้ะนี่ทางไปหน้าเพิ่นจ้ะ เพิ่นอยู่ในเมืองสวง มาฮอดฟาร์มเห็ดละจ้ะ
เพิ่นจะ
มาเยี่ยมฟาร์มเห็ดคุณครูตุ๊กจ้า เราจะพาไปชมฟาร์มเห็ดนะคะ
เดี๋ยววันนี้ก็ไปเฮ็ดก่อน
นี่อุปกรณ์เพิ่น
อันนี้อิหยังแน่เนี่ยท่านเนี่ย
อันนี้เป็นที่ผสม
อันนี้ อันนี้ผสมหยังเนี่ย
ผสมขี้เลื่อยผสมอาหาร
โอ้สมขี้เลื่อย
ขี้เลื่อยโอ
เพิ่นขายก้อ้นขี้เห็ดอยู่บ่ตก
บ่
นี่เด้
โอ้เฮ็ดเองกัน
บ่ได้
โอ้
บ่
ทำไว้เปิดดอกเอง
อืมเปิดดอกอืม
โหนี่
อันนี้คือผสมแล้วก็
อันนี้พ่ออันนี้พ่อเชื่ออันบ่
ใช่
เชื่อเห็ด
หมายถึงว่าจะเฮ็ด
อืม
ก่อนเชื่อเฮ็ด
อันนี้บดโอ้อันนี้บดอัดเป็นบ่
อันนี้ผสมผสมแล้วก็อัด
อัด
อัดก้อนแล้วก็
อัดเป็น
นี่เขา
เดี๋ยวก็
ก้อน
ก้อนมัน
เดี๋ยวก็จะเข่า
อืมอัดเป็นก้อน
เดี๋ยวก็จะเข่าข้อแบบนั้น
อืมนี่เด็ก
เออ
พอเสร็จก็จะต้องเข้านึ่ง
อืม
อัดขี้เลื่อย
ใส่ตะแกรงแล้วเข้านึ่ง
นี่บ่ตรงที่หนึ่ง
ใช่
เข้าข้อ
เออ
แล้วก็นึ่งบ่
แล้วก็หนึ่งหนึ่งก้อนจะมาหยอดเชื้อ
นี่ตรงนี้นึ่ง
โอ้หนึ่ง
หนึ่งเราจะมาหยอดเชื้อ
อันนี้ต้องฆ่าเชื้อใช่อันนี้ก็ต้องนึ่งฆ่าเชื้อให้
อืม
อันนี้แล้วจะมาหยอดเชื้อ
อืมว่าเฮาว่าแม่นเฮ็ดง่ายๆบ่แม่น
เนี่ยไอ้พวก
อืม
ตัวนี้
ที่หยอดเชื้อแล้วมันจะอยู่ที่นี่
เออมาดูตรงที่หยอดเชื้อแล้ว
ไปดูอ่าหยอดเชื้อ
หยอดแล้วเราก็มาบ่มอันนี้อันนี้เพิ่งได้ผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง
อืม อืม
อันนี้หนึ่งอาทิตย์
เออนี่หนึ่งอาทิตย์นี่หนึ่ง
หนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์หยอดเชื้อเรียบร้อย
สัปดาห์ เออ
หยอดเชื้อแล้ว
อืม
อันนี้ยังไม่เห็นว่ามันเดิน บ้านหัวบ้านอยากมึงกันแล้ว
อันนี้ไหม้ตัวเนี่ย
อันนี้เห็นไหมค่ะ
นี่เฮ็ดไหม
เห็ดไหม้ตัวเนี่ยยังยัง
นี่เอิ้นน้ำวันหนึ่งอาทิตย์
ยังหอมไม้ไผ่ยังหอมไหม้อยู่
อันนี้หนึ่งสัปดาห์ เนี่ยก็คือวันที่อะไร
โอ้เราลงวันที่ไว้
ยี่สิบแปด
อืมยี่สิบ
อืม
อันนี้ก็นี่มันเดินมานี่นะ
แปด ยี่สิบแปดกรกฎาคมเออนี่
อันนั้นเฮ็ดที่หลังอันนั้นวันที่เท่าไหร่
อันนั้นที่เท่าใดใส่
หน่อย นี่
หนึ่งวันที่แปดมือเลขออกเป็น
ไม่เละเหรอ
อันนั้นที่หนึ่งอะเนาะอันนี้อันนี้ยี่สิบแปดมันก็จะเดินได้ประมาณเท่านี้ละ
หนึ่งอืม ยี่สิบแปด
อ๋อ
นี่เชื้อเห็ดนี่เดินนี่ เชื้อมัน
มันต้องขาวมาหอดพี่ซะ
มันก็สิออก
อ๋อ
ก่อน
ให้มันเต็มแม่นบ่
เชื้อมันกำลังขาว
แมนถ้ามันเต็มมาถึงนี่เขาจึงเอาเขาไปลง้เปิด
อืม โอ
อืม
อืม
ไม่รู้ว่า
อันนี้เขาเรียกว่าหยังก็
อันนี้บริบาล
อันนี้นางฟ้า
บริบาลไว้ก่อน
อันนี้คือบ่มบ่ม
บ่ม
บ่ม
เชื้อ
บ่มบ่มอืม
บ่มเห็ดบ่ม
บ่ม
บ่ม
เชื้อ
เชื้อ
บ่มเชื้อไว้ให้มันเดินก่อน
ให้เชื้อมันเดิน
เดินอ้อมถุงเหรอเฮาจังไปอืม
ให้มันเดินเต็ม
อ่า
อันเดินมันเต็มมันจะขาวมาจนถึงก้น
อืม บัดนี้เฮาบ่มบ่มไว้แล้วเฮาก็ไปใส่อีกบัดนี้ บัดนี้ก็ไป
พอมันเต็มแล้วก็เขาลง
โอ้ยเชื้อมันเต็มแล้วบัดนี้เฮาก็มาพร้อมให้มันเปิดแม่นบ่
เข้าเข้าลงเปิดดอก ใช่ลงเปิดดอก
เขาเอิ้นเปิดหยัง
เปิดดอก ลงเปิดดอก
ไปลง ไปเปิดดอกต่อลงเปิดดอก
ลงแรกนี่มันไม่มีแล้วล่ะโละแล้ว รอที่จะเอาก้อนเก่าออก
อืม
นี่น้ำเพิ่นก็หลายเด้ดิ
น้ำท่วมคักเลย
อันนี้นะอันน้ำฟ้า
ในสระ
อุดมสมบูรณ์มากเลยจ้ะ
อันนี้มันก้อนก้อนหลายเดือนแล้ว
ต้องมีน้ำถึงจะทำได้
อันนี้หลายเดือนแล้ว
อืม
ใช่เตรียม
ตอนนี้เก็บเรียบร้อยแล้ว
เตรียมที่จะ
เก็บแล้วตอนเช้าอืม
อืม
อันนี้เตรียมที่จะ เขาเรียกว่าอะไรรีดดอก
ทำลายบ่ หืม
รีดหมายถึงว่า
นี่ดอกมันออกหน่อยหนึ่ง
อืมนี่ดิ
รีดดอกหมายถึงว่าเอา
อืม
ข้อเอาอย่างออก
อืมมันกำลังออก
โอ้ก็ทำความสะอาดคุณนี่
ใช่
อ๋อ
ออกอยู่เขาต้องมีสุดเด้จังเข้าไปได้
มันมีอากาศแบบนี้นางฟ้ามันบ่ค่อยมี
มันมีเชื้อโรคเลย
มีเห็ดหยังแหน่อยู่เนี่ย
นางฟ้ากับขอนค่ะ
นางฟ้ากับเห็ดขอน
เมื่อกี้เฮ็ดหยังกัน
อันอันนี้นางฟ้า
อันนี้เห็ดนางฟ้า
อืม
อันเมื่อกี้ก็นางฟ้าขอนเนี่ยดูมันคือได้
นี่เดี๋ยวมันกำลังออกอืม นี่นี่ดอกกำลังออกนี่
ดอกกำลังออก
นี่นี่นี่เท่าเอง
นี่นางฟ้า
นี่นี่เห็นนางฟ้าออกแล้วงามแล้วนะ นี่นี่เห็นไหมนี่เชื้อ
ก็ไม่เยอะ
อืม
มันเดินแล้วนี่ไง
อืม
อันนี้เดือนเต็มก็คือมันจะก่อนขาวๆสิ
อืม นี่บ่เชื้อมันนี่บ่
ใช่มันก็จะเดินเต็มแบบ
อืมเชื้อมันเดิน
อืมอ๋อ
นี้แล้วก็นี่เอามาเปิด
ขาวๆ
นี่นี่นี่สวยมากเลย
อืม
อู้นี่นี่นี่
นี่มันไม่ค่อยออกดอก
ต้นนี้รด รดน้ำซุมื้อบ่
ค่ะเช้ากลางวันเย็น
บ่เห็นบ่อยู่โรงเรียนนั่น
รดจั่งใดนี่ฉีดน้ำใส่เลยบ่รึจั่งใด
ฉีดน้ำใส่น้ำก่อน
โอ้ใส่หลังก่อนเลย
ฉีดน้ำล้างสิบ่ได้ให้เขาหนาค่ะเป็นเฮ็ดอันนี้
อ๋อ
นี่แล้ว
ฉีดเข้าหลังเอา
ฉีดใส่ข้างบน
ฉีดน้ำเข้าหลังอ๋อ
อื
แล้วก็
ม
ฉีดตามสแลน
สมพ่อ
อ๋อ
ของพวกเฮามันบ่ได้ผลอันเด็กน้อยไปซื้อมา
เอาไปโหดจังได
โอ้ยก็เด็กน้อยตามหมูเนาะข้ามันก็ตายปลูกมาซื้อมาข้าวเดียวบ่พออาทิตย์
เดี๋ยว อันนี้วางเก็บมาแล้ว
อันนี้เห็ดหยังเนี่ย
อันนี้เห็ดขอน
เห็ดขอนโอ้งาม
อันนี้เห็ดขอน อันนี้เห็ดอันนี้เห็ด
อันอันนี้มันมัน
อันนี้นางฟ้า
นางฟ้า
อันนี้มันใหญ่สุดแล้วบ่ส่ำนี้
เก็บประมาณส่ำนี้ถ้า
ถ้าเกิน
อ๋อ
ใหญ่สุดมันบานเขาก็บ่กินมันก็แก่เนี่
น่ะมันก็แก่เนาะ
อ๋อขนาดนี้
ย อันนี้
เห็ดขอน
พอดีเลย
มันจะบานเกินไป
ถ้าแกแข็งมันก็จะเป็นคือเห็ดอีหยังก่อ
อ๋อ เห็ดกระดาน
แข็งเขาเก็บแมน
เห็ดกระด้างเออ
อืม
เขาจะเก็บแบบนี้มันกำลังแสบ
เอออันนี้เห็ดเห็ดนางฟ้
อันนี้นางฟ้า
ดอกคำนี้กำลังอร่อย
า เห็ดนางฟ้าภูฐานใช่ไหม
กำลังอร่อย
ไม่หยังเฮาก็บ่ฮู้ดอกเฮาก็เว้าไป
อืม
อันนี้นางฟ้าภูฐาน
อืม
แต่ว่ามันอากาศแบบนี้มันไม่ได้ออกเลย
อันนี้เห็ดขอน เห็ดขอนบ้านเฮา
อืม
เห็ดขอนประโยค
มันกำลัง
โอ้
มันเห็ดขอนมันเก็บมาหลายเดือนแล้ว
อืม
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 เห็ดขอนมันจะเปิดแบบนี้อันนี้นางฟ้า
อ๋อนี่เห็ดขอน
นี่เห็ดขอนจ้ะ
อ๋อ เห็ดขอนจะเป็นแบบนี้
โอ้นี่เห็ดขอนมันจะเป็นแบบนี้นะคะ
เขาจะปาดปากออกเลยตอนนี้
โอ้ยคืองามค่ะแส
ใช่ อันนี้คือ
อืม
เก็บมาหลายเดือนแล้ว
เห็ดขอนจะปาดปากออกเลย
อืม
ไม่ได้ทำก้อนใหม่ของเห็ดขอน
อืม
เพราะว่ามันจะเข้าสู่หน้าหนาว
หน้าหนาวแล้วมันบ่ค่อยออกเนาะ
แต่ว่าเชื้อเดินเต็ม
เออเฮาก็เก็บไปเรื่อยๆ
เชื้อหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาชมไร่ของ
แต่ว่าชื้นได้ขันเห็ดขอน
คุณครูจ้าอ้าวก็เบิ่งแล้วเนาะ
เพราะเห็ดขอนมันจะฉีดเส้นหนาเลย
ต้องให้ฉีดความสะอาดมันเอาความชื้นมันโอ้สวยงามมาก
อืม
เห็ดขอนมันจะมันจะลดคนละแบบ
คันเฮาบ่มีสูตรเฮาเข้าไปได้บ่
เออ
ฮะ
ถ้าเฮาบ่ใส่สูตรเฮาเข้าไปได้บ่
เขาได้เบิด
จักแล้วย่านมีเชื้อย่าน
อืมมันบ่คือเลี้ยงหมู
ของเฮาบ่ได้เป็นระบบปิดของเฮา
อืม
อืม
เป็นระบบเปิดเขามาไทยก็ได้นะ
ก็คือฟาร์มหมูนะเขาบ่ให้เข้าเด้
อืมกำลังออก
อันนั้นคือเขาระบบปิดไง
เออเขาเปิดแอร์โอ้ยตรงเนี้ย
อืม กำลังกำลังงาม
เห็ดขอน
อันนี้ก็จะเก็บตอนเย็น
นี่ขนาดนี้เก็บพอดีใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
เห็ดขอนนี่มันเก็บได้โดนก็เห็ดนางฟ้าบ่เฮ้ยจังไดเฮ้ยซ้ำกัน
ใช่ มันออกเรื่อยๆมันออกได้
บ่ อ
อะขือให้มันร้อนชื้น
ม ชุ่มชื้นเนาะอากาศร้อนนำแล้วก็ชื้นเนาะ
อืม อบอ้าวมันออก
อืม โอ้
แต่ถ้าหน้าหนาวนี่มัน
สวยงามมากเลย
ถ้าหน้าหนาวมันจะบ่
บ่ออกแล้วเนาะถ้าเขาไป
บ่ออก
อืม
เก็บเห็ดกันหนาวมันก็เลยบอก
ถ้านี่แม่นบ่เลยเห็ดขอน
แม่นหมดเลยจ้ะอ๋อ
แม่นทางนั้นก็โละแล้วก็เหลืออยู่นิดหน่อยแค่
เออ
อืม
อันสุดท้ายโละแล้ว
อืม
เหลืออยู่ทางนี้เพราะมันก็โละแล้ว
อืมอืม
อืม
โละก่อนแล้วมันเก็บมาแต่เดือนมีนาเนาะ
เออ อืมมีนาเมษาพฤษภามิถุนา
หลายเดือนละอันนี้โลออกละ
ค่ะ
นี่ค่อยลงมาอีก
อืม
เดี๋ยวเตรียม
เตรียมลงใหม่
เตรียม
เดี๋ยวก็ต้องเคลียร์ออกทำความสะอาด
บ่ เพราะว่าเมษ
อ๋อ
หน้าหนาวเขาก็หยุดพักก่อนแม่นว่าพักฟาร์ม
จะเฮ็ดอีกขั้นก่อนแค่นั้นแหละ
อืม
อืม
เห็ดขอนก็จะเปิดเดือน
เฮ็ดเอง
กันยาตุลาเฮ็ดเอง
ทำเองเพาะเองจ้าไม่ได้ขายก้อนว่าได้ขายก่อนมันเป็นบ่
ก็จะถามสื่ออยู่แต่ว่าไม่ขาย
อืม ไม่ได้ขายก้อนแต่เรา
ทำ
นี่เด้
ขายเห็ดค่ะ
ทำเปิดเองมันก็แบบไม่ไหวแล้วทำ
อืม ทำเองขายเอง
ว่า
อืม
เราก็ไปพอที่ละนั่นไป
เพราะหยัง มัน
มัน
<laughs>
บ่มีฟาร์ม
ต้องใส่มันบ่มีก่อนที่เต็ม
บ่
อืมมันบ่มีฟาร์ม
ถ้ามีเต็มก็สิเอาฝากไปอยู่
อืม
มันบ่มีฟาร์ม
เดี๋ยวเอาเห็ดเนี่ยไปกินแกง
โอ้ยบ่ต้องหรอกเพื่อน
เอาเห็ดขอนเนี่ยไปแกง
โอ้ยสวยมาก
ไปมามาถึงฟาร์มแล้ว
สวยสวย
อืมสวยสวย
เอามาถ่ายรูปนะ
จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้าบ๊ายบายนี่เพื่อนจ้าเพื่อน เพื่อนสมัยเรียน มัธยม ปลาย เพิ่นเก่งแห้งเลยค่ะนี่ เพิ่นบ่ให้ลอกเด้นี่
โอ้ ย
<laughs> ย่ามลอกเพิ่นนั่งอยู่ทางหลังบ่ให้ลอกจักเทื่อเด้นี่
เป็นบุคคลที่เขาเอิ้นว่าหยังเขาซื่อสัตย์เนาะ
เออ เออ เออเออหมูตาเฮาเนาะหลอกโยนมัน
ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์อะไรซื่อสัตย์ทุจริตดิ <laughs> ไม่ใช่สุจริต
อืม